จากภูมิปัญญาท้องถิ่นผสานกับฝีมือจักสานหัตถกรรม โดยกลุ่มหัตถกรรมเทพนม จังหวัดสุโขทัย มาเป็นอุปกรณ์นวดนิ้วในแบรนด์ซาวา กระบอกนวดนิ้วจากผักตบชวา เหนียวทนทาน ช่วยบรรเทาอาการนิ้วล็อก และยังมีผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ลายจากใบไม้ ไว้สำหรับเป็นของฝากและของประดับตกแต่งบ้าน สนใจสั่งซื้อได้ที่กลุ่มหัตถกรรมเทพนม ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย โทร 0956304652 เพจอุปกรณ์นวดนิ้ว นวดนิ้วล็อกผักตบชวา finger massage และเพจงูกินเขียด นวดนิ้วล็อกผักตบชวาสุโขทัย สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง1